สวัสดีครับผมวินต้น TikTok นะครับวันนี้ก็เช้าแล้วนะครับเจ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับประมาณเนาะ <laughs> ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะครับกะสิใส่ครีมซะก่อนนะครับใส่ครีมแล้วกะสิไปนะครับซักเสื้อผ้านะครับซักเสื้อผ้าแล้วก็สิเอางัวออกนะครับนะ ก่อนสิไปเฮ็ดภารกิจนะครับกะทาครีมซะก่อนเด้อนะครับ ครีมนี่ไม่ต้องใส่หลายนะครับนิดเดียวพอนะครับแล้วก็ลูบลูบลูบโลดแล้วก็ซึมลงไปนะครับซึมเร็วขนาดเลยครับ เป็นครีมตัวนี้นะครับนี่ กลิ่นหอมไม่ดีนะครับพี่น้อง หอมหลายขนาดเลยครับหอม หอมถ้าอยากให้เมียเขาหอมนะ <laughs> ก็ลองเบิ่งครีมตัวนี้นะครับนะลองเปิดใจเบิ่งครับ อ่า ดนตรีก็ดนตรีก็ม่วนขนาดเลยครับพิณอีสานเนาะนะครับ มันม่วนนะครับ กับเศร้ามื้อนี้เนาะ ครีมนี้ทาได้ทั้งตัวนะครับทาตั้งแต่คอนะครับรวมถึงขาด้านล่างตัวทาได้นะครับ ผมก็ทาตลอดแหละ แต่ตอนทาบางทีไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ดูนะ <laughs> ประเดี๋ยวทีถ่ายวิดีโอแหละประเดี๋ยวให้ติดเป็นนิสัยแหละเออไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอไหม ครีมตัวนี้นะครับมันมันบ่ติดเสื้อได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อสีดำนะครับก็บ่ติดเด้อนะครับมันซึมซึมเข้าผิวเลยนะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไปทำภารกิจกันต่อเลยนะครับ อ่ามือนี้บ่ท่านาดอกอืม ไป เบิ่งเนี่ยป้ายข่อยมุนเบิด ฝนตก <laughs> ดูเละตุ้มเป๊ะนะครับ <coughs> เดี๋ยวซักผ้าก่อนนะครับซักผ้าก่อนเด้อ ไอ้ซักผ้าก็เหมือนนี้ อ่า ไม่ได้ใส่เครื่องซักผ้าเด้อมีเครื่องซักผ้าเลยครับพี่น้อง เค <laughs> รื่องซักผ้าเก่าเอามาแต่คุณแหละบ้านที่ขายอยู่สมุทรปราการนะครับขายไปแล้วกันขนเครื่องซักผ้ามา มันยังไม่ใช่ไม่ได้ในตัวขนมาเนี่ยนะครับต้องเอามาซ่อมอีกครับนะ ปลั๊กไฟใส่ละบะ ไม่ผง นี่ผงลงไปพร้อมกัน
เออคือมวนจะเท่าแต่ว่า
ม่วนบ่ครับ ม่วนบ่ม่วนบ่
มันใต้ไฟไฟตายมันใต้มันใต้มันกลาง
ฮะ
มันใต้มันกลางไฟตายอีกอ่ะ
บ่รู้ครับผมพากันมาเป็นนครผมมาแต่อุบล
เออ นี่เขายังจึงก่อนเด้อจึงดูเหนียวนั่น
ฮะ
เหนียวจึงไว้ก่อนเด้อ
อ๋อค่าลอตเตอรี่บ่
เออเขาบ่ลืมไว้บ่ลืม
ไปถ่ายวิดีโออยู่เด้อนี่
กำลังหาเออบ่ว่าบ่ยังบ่บ่อายบ่เขาอายดอก
เออ อ่า อ่า
อายบ่ว่าเขากล้อง
บ่เห็นเจ้าบ่ต้องเข้ามาครับ
เออ
<laughs> โอเคครับผม ไป เดี๋ยวผมจะเอาลอตเตอรี่ของแม่นี่ไปขาย ไปขายให้แม่อีกนะครับจากเราเหลือจักใบเนาะนะครับ แล้วก็นี่ก็ซักผ้าให้แล้วทุกคนนะครับเฮ็ดไปทีละอย่างเนาะ งานผมหลายขนาดเลยครับแต่ละมื้อนี้ นะครับ เห็นปลั๊กแล้วครับพี่น้องเห็นปลั๊กแล้ว มาซักผ้าเด้อบัดนี้ โชคดีนะครับโชคดีมากที่มีมีเครื่องซักผ้าครับ ประหยัดเวลาเขาได้หลายนะครับเพราะซักผ้าเอาไว้แล้วนะครับ ผมก็สามารถเอาเวลาตรงนี้ไปเฮ็ดอย่างอื่นได้เกือบชั่วโมงหมดเลยนะครับซักผ้าเนี่ยนะครับ เวลาชั่วโมงนึงเฮ็ดอย่างได้หลายอย่างขนาดเลยครับ ปลั๊กเปียกได้นี่ ห้าสิบห้านาทีครับพี่น้องซักผ้า ห้าสิบห้านาทีนี่ผมสามารถเฮ็ดอย่างได้หลายอย่างเลยนะครับเอาหัวออก นะครับ ล้างทำความสะอาดป้ายโฆษณานะครับนะ เฮ็ดเวียกในบ้านแล้วก็ ออกไปขายลอตเตอรี่ช่วยแม่นะครับ อ่าแล้วเฮ็ดรีวิวพร้อมรีวิวยังข้างรีวิว <laughs> เจ้าของแบรนด์อยู่กับคนเจ้าของแบรนด์หลายๆด้วยครับที่เมตตานะครับให้งานผมเนาะผมมีรายได้เข้ามานะครับขอบคุณหลายๆด้วยครับ เดี๋ยวผมจะพยายามเฮ็ดให้ออกมาดีที่สุดนะครับนะครับไป เดี๋ยวนาฬิกากัน จะหน่อยลืมเวลา <laughs> ไปเอาง้อก่อนนะครับหาเกือบบูดก่อน เกือบบูดที่ใส่เกือบบูดเกือบบูดเขาที่ใส่ ม่วนบ่ครับพี่น้อง อีพิษอีสานบ้านเฮาม่วนบ่ <laughs> ม่วนเนาะ <coughs> ออกได้บ่ล่ะ ถ้า วัวเดียวออกฝั่งนู้นได้ไหม ฝั่งนู้นเขาฉีดยาฆ่าหญ้าหรือเปล่า <coughs> ฝั่งไหนอ่ะ เดี๋ยวไม่เป็นไร อ่ะเดี๋ยวเอาโง่ก่อนนะครับเดี๋ยวเอาเป็นคลิปหน้าอะไรกันคลิปนี้ยาวแล้วแปดนาทีแล้วครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับนะงัวเอาโง่กัน